สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู น้าปางนะคะ อันนี้คือผู้รอดชีวิตจากน้ำท่วมนะคะ จากอุทกภัยครั้งใหญ่2 ปีซ้อนนะคะ นี่คือผู้รอดชีวิต ส่วนผู้ไม่รอดชีวิตก็ตาย ก็คือ เดี๋ยวจะพาไปดูผู้ไม่รอดชีวิตและปิดตำนานไปแล้วนะคะ ก็คือส้มโอค่ะ ตอนนี้ <laughs> กลายเป็นฟืน นี่ค่ะ ปิดตำนานสวนส้มโอเราไปแล้วนะคะ <laughs> เป็น นี่ปิดตำนานสวนส้มโอเราแล้ว แต่วันซ้อนก็อย่างนี้พี่น้อง พอมีเรายากอย่างนี้ผสมโอก็ได้ ปางโอ้อย่าไปส่องป่าพริกแม่ค่ะ พี่พ่อเขาแม่ค่ะเราปลูกพริกหลาย ตรงนี้ก็แม่ ตึ๊ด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  พูดอีก บอกปางจ้าแล้วมันจะมีบอกปางสมก็บอกปางหวานเด้ ถ้าบอกปางสมนี่ มันจะรสชาติคล้ายๆแบบมะยงชิดไหมค่ะ ถ้าเคยกินมะยงชิดกัน มันจะเป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยวเนาะ สิบ่มีหวานแบบหวานซะทีเดียวนะ หวานอย่างเดียวหวานไปเลยอ่ะจะไม่มีแบบนั้น แล้วก็เคยกินประเภทไอ้เปรี้ยวไปเลยเปรี้ยวไม่มีหวานเลย พอยงชิดไหม นี่โดนก็ต้นเดียวพี่น้อง โอ้เป็นปุ่มเป็นงน ดกต้นเดียวมีซ้ำนี่ล่ะ นี่เดี๋ยวไปจากต้นผู้รอดชีวิตจากน้ำท่วมแต่ก่อนหมู่นี้เป็นป้าสวนกล้วยเป็นพ่อปลูกบักนาว ถ่ายก่อน ถ่ายพี่น้องน้ำลายไหลก่อน เดี๋ยวนะคะก็ ชิมลูกนี้ชิมให้ดู อันนี้จะเป็น หมักปางสมจ้ะ อันข้าวหมักปางสมจะรสชาติ คล้ายๆบักยงชิด
อย่ามาใกล้เด้ออย่ามาใกล้มดแดงกัด
น้องปลายายสวยมดแดง
อย่ามาใกล้อยู่ไกลๆที่สุดเลย
ป่ะเดี๋ยวพาไปดูแม่สอยมดแดง นี่หมากน้อยมั้ง เคยเห็นเขาเจ้าว่า กิน แซ่บ กินแซ่บกินแซ่บก็บอกม่วงมันกรอบประสัน ถ้าเขาไม่ค่อยเอามากินจักเสียขอบเสียดายมัน ลูกสาวฉัน ว้าว แม่แย่ไข่มดแดงให้กิน พ่อกำลังปรับที่สิปลูก หมองนี้อีกจ้ะ
ไงฟัง
ว้าว
ว่าแง่เอามาตายหอดอะไรอันนี้
ไข่มดแดงเลยพี่น้อง มื้อนี้รอดแล้ว อาหารเที่ยง มีอาหารกินแล้วเรา นี่คืออีพ่อ พ่อแพ้แล้วปลูกบักนาวเฮ็ดเป็นคูนคูนคือเขาปลูกบักทุเรียนไหมจ้ะ มันก็รอดต้นมันต้นบักใหญ่แล้วเด้บัดนี้น้ำมาท่วมปีนี้ตายแหนแซ่เลย
มาตัดน้ำท่วม2 ปี
2 ปีซ้อน
2 ปี 65มันแซ่
น้ำท่วมแซ่
ตายแล้วมันบ่ยัง
อันนี้คือการสอยไข่มดแดงแย่ไข่มดแดงพี่น้อง นี่แย่ไข่มดแดง
แดงปันเลี้ยงไว้อยู่ในต้นมะปังนี่ล่ะ ไข่หลายก้อน
อันทั้งทัดไปแล้วแม่แย่ไปนั่น
บัว
สามครั้งกับพอกินหรอวะเขา
จ้ะ สามครั้งกับ เยอะเนี่ยคนว่า ซ้ำสิกินน่ะ
เออ
บ่ถนัดดอกมันต้องไปแย่ทั้งคุณ โอ้โหแย่แล้ว
เราก็จะหลบมา หลบมดมาดูบักเขียพี่น้อง นี่บักเขีย บักเขียนี่บักเขียเจ้าพญาบักเขียอย่างหลายอย่างอยู่ บักเขียเป็นงามงาม บักพริก นี่บักพริก มันจะเป็นหน่วยละ นี่พริกมีสองฝักเลย นี่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วก็พ่อกำลังสิปลูกอีกนี่ พ่อกำลังสิปลูกอีก อันนี้เป็นบ้านสวนของเรานะคะ นี่มองพ่อเพชรกำลังปลูกไผ่ ก็ เดินไปเดินอันย่างไปย่างมาเริ่มเมื่อยพี่น้อง เดี๋ยวพักปางกินนี่ก่อน เอามาหมือเก่านี่ล่ะมันมีต้นเดียวมันโดกอยู่ต้นเดียว พี่น้องมันโดกอยู่ต้นเดียว นี่กินสดๆจากต้นเลย
ยามาฉีดมันตาย
มาประเทศดิ
มันเอาบ่ได้เฮา พับผ้ากันครับ มันบ่ได้ไงมันเอาบ่ได้ไง เอา
น้องไป น้องไปไปไหนใส่รองเท้าแม่
ปูเด้อปูไป
อีปูอยู่น้ำหันนี่ อีปูอยู่น้ำฉัน
หักขามันแล้ว
นั่นล่ะ น้องไปรองเท้าหนูมดมดจะมาทางนานมด น้องหมา
เอายามาฉีดเลย แล้ว เออ มึงไปใช่ตะวันแดง ได้บ่เลย
มันหมดกัด
ค่ะพ่อ
หลาย
ไม่ได้ เอา